สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดจะมีวิธีการเก็บสะเดาให้อยู่ได้นานๆมาฝากกันนะคะสำหรับคนที่ชอบสะเดานะ ถ้าช่วงไหนที่ไม่ใช่หน้าสะเดาก็จะหายากนะคะ เดี๋ยวเรามาทำวิธีนี้ค่ะ รับรองจะอยู่ได้นานข้ามปีเลยนะ นี่นะคะ เราก็มาเริ่มจากลิดใบออกนะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ชอบทานใบนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบทานก็ไม่จำเป็นต้องตัดออกก็ได้นะคะ แต่อย่างอันเนี้ยบ้านพี่ขวดไม่ค่อยชอบทานกัน เราก็จะตัดพวกตรงใบแบบนี้นะคะ ใบแก่ๆอะไรอย่างเงี้ยออกได้เลยค่ะ คุณแม่พี่ขวดนะ เขาจะชอบทานมากสะเดาน้ำปลาหวานนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่หน้าเนี่ยเราก็จะไม่มี เพราะว่าไม่รู้จะไปหาจากไหนนะ เพราะฉะนั้นใช้วิธีนี้ค่ะ ก็จะมีสะเดาเก็บไว้ทานได้นานๆเลยนะคะ ทานกับน้ำปลาหวานแล้วก็ซื้อ ปลาดุกมาสักตัวหนึ่งนะคะ แค่นี้ก็อร่อยมากๆแล้วค่ะ เนี่ยอย่างใบอ่อนๆตรงอย่างเงี้ยทานได้จะเก็บไว้ใครที่ชอบก็เก็บไว้ได้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ลิดใบออกจนหมดแล้วนะ และวิธีการเก็บนะคะ พี่ขวดก็จะตัดก้านออกนิดนึงเพื่อให้ง่ายแก่การเก็บค่ะ ก็ตัดให้เขาสั้นๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาตั้งน้ำให้เดือดพล่านแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วใส่เกลือป่นลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายเกลือสักหน่อยค่ะ ให้เกลือเขาละลายก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำสะเดาของเราลงลวกได้เลยค่ะ เราจะใช้เวลาลวกไม่นานนะคะ ตรงนี้เนี่ยลวกแค่พอให้เขามีความสุกขึ้นมานิดนึงก็พอนะคะ ไม่เกิน 1-2 นาทีนะ ถ้านานกว่านั้นเดี๋ยวจะไม่อร่อยค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมน้ำแข็งรอไว้นะคะ เนี่ยนะใช้น้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำให้เย็นจัดแบบนี้ค่ะ เราจะลวกประมาณ 1-2 นาทีแค่นี้นะ ก็นำสะเดาขึ้นได้เลยค่ะ ง่ายมากๆนะคะ แค่ทำแบบนี้เราก็จะมีสะเดาไว้ทานทั้งปีเลยสำหรับคนที่ชอบสะเดานะ แล้วเราก็จะนำเขาลงน็อกในน้ำเย็นค่ะ ตรงนี้เราจะรอจนกว่าเขาคลายความร้อนเลยนะคะ พอดูว่าเขาคลายความร้อนนะคะ เราก็นำเขาขึ้นมาผึ่งไว้ก่อนได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราหากระป๋องที่มีฝาปิดแบบนี้นะคะ เราก็จะนำสะเดาวางลงกล่องได้เลยค่ะ นี่นะ สาเหตุที่เราต้องตัดก้านก็เพราะว่าจะได้ใส่ลงกล่องได้นั่นเองค่ะ พอวางลงกล่องเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราเตรียมเกลือป่นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยเกลือป่นลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โรยไปแบบนี้เลย ก็ให้เราเตรียมน้ำขวดแบบนี้นะ ให้เป็นน้ำสะอาดหรือว่าน้ำกรองนะคะ ห้ามใช้เป็นน้ำประปาเด็ดขาดเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราเทน้ำลงกล่องค่ะ เทให้ท่วมๆตัวสะเดานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำฝามาปิด แล้วก็แช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ วิธีนี้จะอยู่ได้นานหลายเดือนเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการเก็บให้นานเป็นปี ให้เราใช้ถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นถุงซิปล็อกก็ได้นะ แล้วก็ให้เรานำสะเดานะคะ ใส่ลงถุงได้เลยค่ะ ปริมาณที่ใส่นะคะ ก็กะว่าให้พอดีในแต่ละมื้อที่เราจะนำออกมาทานค่ะ ใส่ลงแบบนี้ได้เลยนะ ถ้ามีถุงซิปล็อกใช้ถุงซิปล็อกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรารีดอากาศสักหน่อยนึงนะ ถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องซีลสูญญากาศสามารถใช้เครื่องซีลสูญญากาศได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ ให้เรารีดอากาศเขา แล้วก็มัดหนังยางด้านบนได้เลยค่ะ สำหรับวิธีที่เราจะเก็บให้อยู่ได้นานข้ามปีนะคะ ให้เรานำเขาแช่ช่องฟรีซค่ะ เวลาที่จะทานก็แค่นำออกมาแล้วก็วางให้เขาละลายเท่านั้นเองค่ะ ก็จะมีสะเดาเก็บไว้ทานได้นานเป็นปีเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าช่วงที่ไม่ใช่หน้าสะเดาเราจะไม่มีนะ นี่นะคะ วิธีแรกใส่ตู้เย็นช่องธรรมดา ส่วนวิธีนี้นะคะ ก็ให้ใส่ตู้เย็นช่องฟรีซได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็น 2 วิธีง่ายๆในการเก็บสะเดาให้อยู่ได้นาน วิธีแรกนะคะก็อยู่ได้นานเป็นเดือนแล้ว ส่วนวิธีที่ 2 สามารถเก็บได้นานข้ามปีเลยค่ะ